เธอยิ้มกว้างให้เขา ขอบคุณมากๆค่ะ คุณช่วยฉันตั้งมากมาย แต่ฉันไม่เคยรู้จักชื่อของคุณเลย เขายิ้มเขินๆ ผมชื่อแบงค์ครับ เธอยื่นมือไปหาเขา
ขอขยับใหม่
กินรีค่ะ
เออเอ้ยจังซี่ฮ่า
ฉันจะตั้งชื่อลูกสาวของฉันว่าน้องบีบี แทนการขอบคุณจากหัวใจของฉันนะคะ
มาไหม
เขาเขินเมื่อเขาใช้บอใบไม้ทาหน้าชื่อของเขา ถึงขั้นยกมือลูบศีรษะดูน่ารักที่สุด คำที่เขาบอกว่าไม่เคยมีเมียไม่เคยมีลูก
ไม่มุดสิเนี่ยเตรียมมุดอือหือเดี๋ยวปัด
แล้วเขาก็มองไปรอบๆ หลังจากที่เขาวางผลไม้ที่เขาซื้อมาเยี่ยมเธอวางบนโต๊ะ
อ้าว อ้าวหนีอีกอือหือมันเป็นยังไง
แล้วพ่อของบีบีอยู่ซะที่ไหนล่ะครับ
อ่ะ
เขาถาม คำถามนั้นทำให้เธอหุบยิ้มสีหน้าเศร้าลงทันตา
กินกับกินอาหารค่ะ
แบงค์ถึงกับอึ้ง ผมขอ
อ้าวหล่นลงไปแล้วทำไงดี <laughs> ทำไงดีอ่ะทำไงดีอ่ะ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  มาก้าวมาก้าวมาเล่นกับพี่ก็ได้มาพี่รวยไม่เล่นแล้ว มา <laughs> เอามาแกะมาแกะมาอีกแล้วเตรียมมุดผ้าอีกแล้ว นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ เอาแล้วเนี่ย ทำอะไรนี่ เจอโพรงแล้วเจอโพรงแล้ว เอาไงเข้าไม่เข้า นี่แน่ <laughs> เนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เต็มใจเล่นไหม หืมเต็มใจเล่นหรือเปล่านี่ตัวนี้ยิ่งนอนมองเฉยเลยค่ะ อืม เห็นไหม ก็หนูไม่เล่นนี่ไงมาแล้ว สามนาทีนี้ได้อะไรบ้างทุกคน พอปจะเล่นกับเขาเขาก็ไม่เล่นค่ะ ดูสิ ตาก็เล่นกับเขาทุกเช้าเนี่ยค่ะ แต่วันนี้เขาเป็นอะไรไม่รู้เขาหยิบกล้องขึ้นมาแล้วไม่เล่นนะ อืม เซ็งเลย เซ็งเป็ดนะ เซ็งเป็ดที่สุดเลย อืม เอาหัวโคก เอาชอบแย่งเก้าอี้ทำงานตาค่ะก้าวอะ <laughs> หน้าหย่ำพุงเนาะทุกคน จับพุงกันดีกว่าไหม มองไว้ มา มา โอ้ยพี่ปวดแขนก้าวเอ้ยก้าวเดินมาเร็วก้าวมาเร็วก้าวมาเร็ว เอออย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยอื้อหือตูด อื้อหือ นี่ มาแล้ว มาแล้วหยำพุงหน่อยงำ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 ว้ายกระปู งำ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 นี่เท้าก็เป็นสีชมพูนะเธอมีทั้งสองนิ้ว เดี๋ยวดิแน่ เดี๋ยวดิแน่ เดี๋ยวดิ ปั๊มปั๊มปั๊มปะลัมปั๊ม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 ปั๊มดูมองหน้า เล่นด้วยกับบ่ได้มันเคี้ยว นู่นพี่รวย พี่รวยเข้าซอกไปแล้ว อากาศมันดีอะทุกคนฝนมันตก เนี่ยเขาก็เลยสบายใจกันนะ เขาเตรียมจะนอนกันแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะขอบคุณที่ติดตามเด็กๆเนาะ เดี๋ยวนี้แหละตาก็จะทิ้งไว้ให้เขาเล่นอย่างนี้แหละแล้วก็ก็จะพักเหมือนกันเพราะว่าแต่ละคืนก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนทุกวันนะคะ นอนน้อยเหลือเกินเดี๋ยวจะไม่มีเสียงภาคนิยายนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเด็กๆนะคะสวัสดีค่ะ